ดีค่ะ วันนี้น้องเก่งจะมาไขข้อสงสัยว่าทำไมลงคลิปวิดีโอไปแล้ว คลิปของเราเป็นจอสีดำ ที่หลายๆคนสงสัยเนาะค่ะ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ คลิปที่เป็นจอสีดำไม่ผิดเนาะนี่ค่ะ ตัวอย่างเนาะ อย่างคลิปนี้เป็นจอสีดำกดเข้าไปเราก็จะเห็นว่า
เพนแขสาม
เป็นคลิปวิดีโอปกตินะคะ คือคลิปวิดีโอปกติเนาะไม่ผิดอะไรนะคะ น้องเก่งจะสร้างคลิปใหม่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะทำเป็นคลิปเรียวเนาะ กดเข้าไปที่เรียวปุ๊บ แล้วน้องเก่งก็จะเลือกวิดีโอที่ต้องการสร้าง เอาคลิปนี้ ในกรณีที่เราใช้กล้องมือถือถ่ายเนาะค่ะ คลิปวิดีโอที่เราถ่ายแล้วเราไม่ได้มีการตัดต่อ เราไม่ได้ตัดคลิปเลย หรือไม่ได้ต่อคลิปอะไรเลยเนาะ มันจะทำให้เวลาที่เราโหลดลงไปแล้ว คลิปวิดีโอของเราเป็นสีดำ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้คลิปวิดีโอเป็นสีดำ เราจะต้องเลือกเข้ามาที่แก้ไข